รายการนี้เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยที่มีใจพร้อมที่จะตื่น
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับพี่เชลและรายการ Awaken Life ที วี นะคะ หลังจากที่พวกเรานะคะได้ติดตาม สอง ผู้โชคดีนะคะ ที่มาร่วมเล่นเกมในเว็บไซต์ awaken trip dot com ของพวกเรานะคะ แล้วก็ได้มาร่วมงาน Awaken Trip Project วันนะคะ A Moment Time with Hwang Bo สองพันสิบ ค่ะ ก็ผ่านไปถึง สาม อาทิตย์แล้วนะคะ กับความประทับใจที่ได้อยู่กับเธอ อาทิตย์นี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะได้เห็นภาพความประทับใจ โดยเฉพาะในงาน Meet and Greet วันนี้ค่ะ
สี่ กันยายนครับ ที่เคิร์ฟเอกมัยซอยหนึ่ง สถานที่จัดงาน Meet and Greet A Moment in Time with Hwang Bo
ตอนนี้เดี๋ยวขอเช็คเสียงหน่อยเพราะว่าเราจะได้เจอกับเธอกันแล้วนะครับ ด้านซ้ายเป็นไงครับ ด้านซ้ายขอเสียงหน่อยครับ ถ้าพร้อมแล้วแบบนี้ขอเสียงกรี๊ดดังกับ Hwang Bo
바보들의 죄 사실 난 네가 사랑할 자격이 아직은 없다고 생각했었어. 너를 처음 만났을 때도 난 자신 없어서 이런저런 고민만 했지. 시간이 흐르 함께한 순간에 소중함에 익숙해졌나 봐. 항상 내 옆에서 날 바라보는 너의 믿음과 사랑이 감사할 때 이제 성숙해가길 네가 날 바라볼 때 변하지 않을 사랑의 향기 넘쳐나기를 더욱 성숙해가길 네가 널 바라볼 때 변하지 않을 믿음의 눈빛 넘쳐나기를 이제 내가 먼저 변해갈게요. 사랑한단 말, 좋아한단 말, 익숙하지 못해 어색한 말. 너를 처음 만났을 때도 난 자신 없어서 실수할까
โอเคสิ
시간이 흐르 세월이 흘러서 아주 조금 성숙해졌나 봐. 지금 네 옆에서 날 지켜주는 너의 믿음과 사랑이 감사할 때 이제 성숙해가길 네가 날 바라볼 때 변하지 않을 사랑의 향기 넘쳐나기를 더욱 성숙해가길 내가 널 바라볼 때 변하지 않을 믿음의 눈빛 넘쳐나기를 이제 내가 먼저
คลินิกครับคลินิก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 สวัสดีครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องมาพูดกับHwang Bo นะฮะเป็นอย่างไรบ้างครับอยู่เมืองไทยมาสองวันครับHwang Bo
어, 일단은 벌써 좀 얘기하면 겨우 이틀밖에 안 됐는데 굉장히 오래 있었던 것 같아요. 그게 어, 벌써 이제 가려는 게 가까워지니까 좀 아쉬웠어요. 좀 아침 일어났을 때.
แล้วแบบนี้ครับวันนี้ตื่นเต้นขนาดไหนที่ได้เจอแฟนคลับที่น่ารักที่มากันเยอะแยะขนาดนี้ครับ
어, 일단은 항상 무대에 서는 거기 때문에 어, 남자친구 그런 만나는 것보다 저를 좋아하시는 분들이 막 온다고 하니까 좀 떨리긴 하는데 근데 이렇게 가까운 줄은 몰랐어요. 좀 어느 정도 거리가 있다고 생각했는데 너무 가까워서 부담스러워요.
พร้อมจริงขอ fighting
파이팅! 쇼, 쇼, 쇼!
เชื่อเชื่อ
쇼, 쇼!
เอาละถ้าแบบนี้แล้วทุกคนพร้อมยังครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ moment แรกกันเลยนะครับ เกี่ยวกับ Lucky Moment นั่นเอง เรียกว่าวันนี้ใครพกโชคมาเนี่ย มาถึงได้ใกล้ชิดHwang Bo ก่อน
มาถึง moment แรกครับกับ Lucky Moment ครับ ก็จะเป็นเกมร่วมสนุกนะครับ นี่ครับHwang Bo ครับแจกบอลให้กับบรรดาแฟนๆนะครับ ให้บรรดาเหล่าแฟนคลับครับ ส่งบอลต่อๆกันไปครับ แล้วHwang Bo ก็จะสุ่มผู้โชคดีขึ้นมาครับ ตามสีของลูกบอลครับ
โอ้เธอ
นี่ครับมาดูนะครับว่าเธอเลือกสีอะไร สีบลูครับนั่นก็คือสีฟ้านั่นเองครับ
ใครถือบอลสีฟ้าอยู่
นี่ครับ
ขึ้นมาบนเวทีเลยครับ
ดีใจกันยกใหญ่ครับ และนี่ก็คือเหล่าบรรดาผู้โชคดีนะครับ ที่ได้ลูกบอลสีฟ้านะครับ โอ้โห ได้ถ่ายภาพกับHwang Bo ครับ ถ่ายกันอย่างใกล้ชิดครับ มาถึง moment ต่อไปครับกับ Real Fan Moment ครับ Hwang Bo ก็จะสุ่มผู้โชคดีขึ้นมาร่วมเล่นเกมตอบคำถามครับ กับคำถามแบบสุดยอดแฟนตัวจริงของHwang
โบได้ทำการจบ
Bo ครับ
ขอเชิญสามผู้ร่วมเกมในวันนี้ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
หนุ่มเกาหลีครับ โอ้โห ดูมากซะก่อนครับ สั่งตรงมาจากเกาหลีครับคนนี้ คนที่จะเป็นเกาหลีเหนือนะครับ เราดูหนุ่มเกาหลีไปแล้ว เรามาดูพวกอเมริกาใต้กันบ้างครับนี่ครับ มาจากอาร์เจนตินาครับคนนี้ และสังเกตคนนี้ให้ดีครับ เราส่งตรงมาจากเกาหลีเลยครับ มาจากกรุงโซลเลยครับ ดูครับเทรนแฟชั่นครับ ใส่แว่นมีเลนส์เดียวครับ เอาถูกไล่ครับ ถูกดึงกับคำถามครับ นี่ครับ ปรัสนีทั้งสามก็จะแสดงท่าทางครับ ที่กำลังแสดงกันอยู่นี้มาจากรายการอะไรนะครับ โอ้โห ใครที่เป็นแฟนตัวจริงก็ตอบได้กันอยู่แล้วล่ะครับ
Love Letter
อ่า
ถูกต้อง ครับผม <laughs> เยี่ยมมากครับ ชนะแล้วครับขอเชิญทั้งห้าท่านผู้โชคดีวันนี้
และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศความประทับใจแบบใกล้ชิดครับดูครับ ใกล้ชิดกันจริงๆครับ แบบพิเศษสุดกันเลยครับ
ที่สุดครับ
หอมแก้มกันเลยทีเดียวครับ เรียกเสียงกรี๊ดกันได้เลยทีเดียว
เชียร์ได้
เกมต่อไปครับ Hwang Bo ก็สุ่มผู้โชคดีขึ้นมาร่วมสนุกกันตามเคยครับ เหล่าบรรดาแฟนคลับก็ต่างขึ้นมาร่วมสนุกครับ นี่ครับแฟนคลับคนนี้ครับ ในชุดสีฟ้านี่มาจากเกาหลีเลยครับ โดยคำใบ้ครับ สามปรัสนีก็จะทำท่าจากรายการ We Got Married ครับ เอากล้วยมาทำไมกันครับนั่น
คำถามของเราคือโบร้องเพลงอะไรตอบจุงกลับไปครับ
ถือกล้วยแล้วถามเรื่องเพลงครับ โอ้โห จะตอบกันได้ไหมเนี่ย
อ่ะได้แล้วคนแรก อ่ะ ขึ้นมาเล่นเองครับ
และแล้วก็ตอบถูกครับ โอ้โห สุดยอดแฟนตัวจริงของ Hwang Bo จริงๆครับ โบบอกว่าเดี๋ยวจะร้องให้ฟังครับ แต่ก่อนอื่นรับกล้วยไปเป็นของรางวัลก่อนครับ
도 난 좋아요. 그대만 있다면
ครับ คำตอบของเราครับ
만 있다면.
ขอบคุณมากนะครับ ส่วนคนที่ตอบถูกครับ นอกจากนี้แค่ผ่านไปสอง moment เองนะครับยังมี moment ที่ทุกๆคนเนี่ยจะได้ขึ้นมา ใกล้ชิดแล้วถามคำถามโบเลยนะครับ คิดคำถามได้เลย อยากจะถามอะไรจี้ใจสุดๆขนาดไหน เตรียมคำถามให้ดีนะครับห้าผู้โชคดีจะขึ้นมาตัวตัวเลยนะครับ ตัวตัวเลยนั่งสบตากันเลยเก้าอี้มาครับ นั่งสบตา แล้วถามคำถามกับโบเลยนะครับคิดคำถามให้ดีๆ
นี่ครับ เราตั้งเก้าอี้ให้เผชิญหน้ากันเลยครับ
ให้โบจับ
ระหว่างแฟนคลับกับโบนะครับ
นะครับคิดไว้เลยว่าอยากจะถามโบว่าอะไร
โทษนะคะกล่องมาผิดนะคะ
ครับ H
ช่วงเวลาลุ้นครับ
H เก้า ครับ
เอาละครับผู้โชคดีหมายเลข เอช เก้า ครับ
มาเลยครับ standby ด้านหลังก่อนเลย
เพื่อนๆส่งเสียงเชียร์กันทันทีครับ
เอาเลยครับ นั่งเลยครับ นั่งเลยครับ
เอาละครับได้เวลาขึ้นเขียงครับเอาไม่ใช่ครับไปขึ้นไปบนเวทีครับ นี่ครับ
กติกาครับกติกา ต้องสบตาไปถึงหัวใจก่อนค่อยถาม นะครับ
일단 눈을 팬분이 쳐다보실 거예요.
คุณบีก็แปลกันไปครับ
그 다음에 팬 이 분이
เกมนี้สำคัญอยู่ที่คุณบีครับ
여쭤보시고 싶은 질문을 여쭤보실 거예요. 그럼 대답을 하시면 돼요.
เพราะถ้าไม่ได้คุณบีนี่ก็จะคุยกันไม่รู้เรื่องกันเลยทีเดียว
만약에 대 답을 안 하 시게 되면 은 벌칙이 세 가지 있어요.
Hwang Bo จะถามกลับครับ
เขาบอกว่าคุณHwang Boบอกว่าถามกลับได้ไหม 네, 돼요, 돼요, 돼요.
เป็นบรรยากาศแบบสดๆครับก็คือไม่ได้มีการโต๊ะการเตรียมอะไรกันทั้งนั้น
ต้องเป็นคำถามที่
ตื่นเต้นครับแฟนคลับก็นึกคำถามกันไม่ออกเป็นเรื่องธรรมดาครับ
ก็ได้ค่ะ เอ่อชอบผู้ชายที่เด็กกว่าหรือชอบผู้ชายที่แก่กว่า 연상을 좋아하세요? 연하를 좋아하세요?
남자는 다 좋아요.
เขาบอกว่าถ้าเป็นผู้ชายนะคะเขาไม่ อยากให้เป็นผู้ชายที่เด็กกว่าก็ได้ หรือว่าอายุมากกว่าก็ได้ค่ะ
หลังจากเปิดใจกันในช่วง Open Mind แล้วครับก็มานี่ครับ แฟนคลับก็จะได้โอกาสถ่ายรูปคู่กับHwang Boแบบใกล้ชิดครับดูครับ โอ้โหใกล้ชิดกันมากครับผมและอิจฉาครับ พักช่วงเวลาแห่งความประทับใจไว้สักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาต่อกับ Open Mind Moment ครับ พักความประทับใจไว้สักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาต่อกับ Open Mind Moment ครับ
นี่เป็นการ meet and greet ครั้งแรกนะคะ ที่พี่เห็นว่าศิลปินเนี่ยได้ใกล้ชิดกับแฟนๆ แบบถึงเนื้อถึงตัวขนาดนี้ ก็ต้องถือว่าศิลปินHwang Boคนนี้เนี่ยก็เต็มที่กับแฟนๆเลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ขอพักสักครู่นะคะ แล้วขอบอกว่าช่วงหน้าชิดยิ่งกว่านี้อีก